psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็มเทค ชัดชัวร์
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคย ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะ ในแวดวงของจานดาวเทียมค่ะ tv ดาวเทียมอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ 2 ทุ่มตรงค่ะ และช่วงเวลา 8 โมงเช้านะคะ ส่วนวันจันทร์ค่ะจะมีความพิเศษนิดนึง เพราะเราจะนำเสนอมุมมองดีๆค่ะ ทั้งเรื่องราวของการพัฒนาตัวเอง และมุมมองของการตลาดที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปต่อยอดนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจของท่านได้ วันนี้ค่ะเป็นความต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะคะ วันจันทร์ที่แล้วที่เราพูดคุยกันถึงคุณสมบัติของคนที่มีความมั่นใจ
อืม
ในยุคดิจิตอลค่ะ จากข้อแรกที่เราได้บอกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีจุดยืนที่ชัดเจน
คือการที่ไม่กลัวว่าตัวเองจะผิด
ค่ะ หรือจะเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูด
ฟังเนี่ยสัก10เท่า
ค่ะ
แล้วก็พูดสักเท่าหนึ่งก็พอ แต่คืออย่างที่บอกก็ถามมาเนี่ยตรงประเด็น
ค่ะ หรือจะเป็นการที่เราเป็นผู้นำในกลุ่มทีมของเรา แต่เราจะเป็นคนที่ไม่เอาเครดิตใดๆเลย
ก็คือเอาเฉพาะนิดหน่อยก็พอแต่ส่วนใหญ่ก็คืออะไรทำให้ทุกคนที่อยู่กับเราเนี่ยทำงานแล้วก็คือมีความภูมิใจ
ค่ะ แต่ข้อนี้สำคัญที่เรากำลังจะพูดถึง เขาบอกว่าต้องเป็นคนที่กล้าขอความช่วยเหลือ
คือบางคนนะบางทีเป็นอะไรอ่ะเป็นหัวหน้างาน
ค่ะ
พอเป็นหัวหน้างานเยอะๆเนี่ยมันนานๆเนี่ยมันจะแบบเกิดอาการมันเป็นเขาเรียกเป็น subtle ego เป็นอัตตาที่ซับซ้อนมาก คือมันจะไม่โชว์มาชัดๆนะ
ค่ะ
มันประมาณว่าคือวันหนึ่งอ่ะเราต้องสอนคน
ค่ะ
เราสอนคนเราแนะคนเรา train คนแล้วก็มาวันหนึ่งเราอาจจะทำเรื่องที่แบบว่า ไม่ถึงกับว่าหมามันก็ทำได้นะแต่ว่าคือเหมือนกับว่าคือคนทั่วไปก็ทำได้แต่ว่า
ค่ะ
เราเผอิญว่าเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนั้นแต่เราเองก็
ค่ะ
กังวลแล้วก็อายที่จะ ขอความช่วยเหลือจากคนที่เราเคยสอน
ค่ะ
ไอเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยคือแสดงว่าเรายังขาดความมั่นใจอะไรบางอย่างอยู่นิดนึง มันเกิดขึ้นบ่อยสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างาน
อ้าวทำไมอ่ะ ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าที่จะแปลก เพราะว่าคนที่อยู่ในระดับของหัวหน้างาน เป็นคนที่แน่นอนแหละว่ามีความรู้ความสามารถ เป็นคนเก่ง ทำไมจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
ก็อย่างที่บอกอย่างนี้ก็ว่าบางทีสมมุติเราเป็นหัวหน้าแผนกเอายกตัวอย่างง่ายๆนะหัวหน้าแผนกเทคนิค
ๆค่ะ
ก็คงจะไม่ได้ว่ารู้จักเทคนิคการ ทำ receiver ทำดาวเทียมทั้งหมดรวมไปถึงการเทคนิคการพูดจูงใจคนให้มันอะไรเงี้ยื
อ ม
เขาอาจจะไม่มีเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วคราวนี้บางทีสมมติว่าเขาจะเดินไปหาคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ใน เป็นอะไรครับ
แวดวงของนักพูดเก่งมากอืม
แผนกข้างๆ
ค่ะ
ไอ้คนเนี้ยรู้สึกทำไมรู้สึกรู้สึกมันดีจังวะเนี่ย
ค่ะ
อยากจะเข้าไปหาอยากจะค้นหาว่าเพราะอะไรแต่ว่าแหมเผอิญว่าคนคนนี้เนี่ยนะมันเป็นลูกน้องของไอ้นั่น
ค่ะ <chuckles> ซึ่งเราไม่ชอบเงี้ยเหรอ
ซึ่งเราเองก็บอกว่าเนี่ยเราไปหาคนนี้เราก็เคยปรามาสไว้คนนี้มันไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ เราไปถามลูกน้องเขาเนี่ยแล้วเราจะโง่ไปเปล่าวะ
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าเราเองก็เขาเรียกว่าอะไรชวดโอกาสที่จะไปหาข้อมูลดีๆเนี่ยแบบง่ายๆเห็นไหมเขาเรียกกระต่ายน้ำตื้นเลย
อืม ค่ะ
หรือบางคนนะเอาง่ายๆช่างเนี่ยเจอบ่อยบางทีคุยกันเนี่ย พอคุยสักพักอย่างที่บอกว่าเชี่ยวชาญเรื่องของตัวดาวเทียมมาก
ค่ะ
แต่ช่างบางคนเชี่ยวชาญเฉพาะ C band
อืม
หรือบางคนเชี่ยวชาญเฉพาะ C band และ K band แต่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ตอนนี้คือบางคนไม่กล้าถามอันนี้ แต่ถ้าเกิดดูบางถ้าเราไปดูในเว็บบอร์ดใช่ไหม
ค่ะ
บางคนก็ถามเป็นเรื่องเป็นราวแต่อย่างที่บอกคือบางคนก็แบบว่าถามไปแล้วก็มีกล้าๆกลัวๆออกลูกกักเหมือนกันว่าเนี่ยผมถามไปไม่รู้ว่ามันจะดู
ค่ะ
โคไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยไหมยังไงถ้าเกิดว่าใครที่ว่ามันพอตอบได้เนี่ยช่วยอนุโมทนาสาธุบางทีแกเขียนมาเงี้ยไหม
<laughs> ค่ะ
เราก็มานั่งคิดเห็นไหมคนนี้เขายังมีอารมณ์ประมาณว่าก็ยอมรับนะว่าทำไม่ได้แต่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ในชีวิตจริงแบบว่าสื่อสารตรงๆเนี่ย
อา ค่ะ อืม
ไอ้อย่างนี้คือคนมันมั่นใจแบบดิจิตอลที่เราพูดถึง
อืมคงไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าจริงๆคนที่เก่งเรื่องหนึ่งอะมันไม่ใช่ว่าจะเก่งเสียทุกเรื่องหรอกนะคะเราอาจจะมีด้อยบ้างเราก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญผู้ที่เก่งกว่าเราแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอความช่วยเหลือจากเขานะคะซึ่งเนี่ยแหละคือคุณสมบัติของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองโดยที่ไม่ต้องแบบว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าตัวเองเนี่ยโง่หรือว่าแบบเฮ้ยดูแบบไม่ดีดูโน่นดูนี่อย่างเงี้ย
อืม ไม่ต้องคิด เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าคือบางทีการที่ไปขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยคนรุ่นเก่าเราจะคิดว่าเนี่ยหนึ่งมันเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ
ค่ะ
คนอ่อนแอพวกเปราะๆไม่ค่อยมีอะไรแล้วคือ
อา
สองก็คือเป็นคนที่ว่าขาดความรู้ความเข้าใจในเขาเรียกว่าขาดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในด้านนั้น
ค่ะ
ซึ่งบางทีเรามานั่งคิดนะก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทุกเรื่องก็ไม่ได้เป็นพหูสูตรนี่
ค่ะ
หรือเขาบอกว่าคือคนพวกนี้เนี่ยขาดประสบการณ์
<laughs> ค่ะ
ข้อสุดท้ายไม่น่าเชื่อนะก็ไปทำโพลมา
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยกลัวเรื่องนี้มาก ทั้งที่ว่าบางทีก็ไม่มีประสบการณ์จริงๆแต่เขาบอกว่าอะไรเพราะประสบการณ์เป็นสิ่งเดียวเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นทุนชนิดเดียวที่คุณต้องไปหามาจากเรื่องจริงไง
ค่ะ อืม
นี่
ใช่
ไม่เข้าใจเรื่องหนึ่งนี่อาจจะไป Google ไป search มาปุ๊บนี่ก็เจอแต่ถ้าเกิดถามว่าเนี่ยคุณเคยทำไหมแน่นอนบางทีเราก็แบบกล้าๆกลัวๆเฮ้ยผมเคยไปมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อาๆ
แต่พอถามไปสักพักเนี่ยก็คืออ่านมาทั้งนั้นแหละที่ว่าไปมา
<laughs>
แต่ที่พากมาเป็นฉากๆเลยนะ
ค่ะ
ก็ไปอ่านของคนคนหนึ่งที่มันโพสต์ไว้ในเว็บนั่นแหละ
อืมๆ
เขาบอกว่าเนี่ยคุณลองเปลี่ยนใหม่นะคุณลองคิดว่าคำว่า โทษนะครับ ช่วยเหลือผมได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
คำคำนี้มันจะเป็นการเปิด เปิดมิติตัวเอง
อืม
เปิดหมายความว่าอะไรคือก็พังทลายมันซะ
ค่ะ
นี่จำ นักพูดท่านหนึ่งก็คือคุณพิพิธพุ่มแก้วได้ไหม
ค่ะ
อาจารย์พิพิธแกเป็นคนที่ ผมก็คล้ายๆแกตอนนี้คือหัวเถิกเนี่ยก็คือผมไม่ค่อยมีนะ พอผมไม่ค่อยมีเสร็จปุ๊บเนี่ย คือแกสังเกตไหมแกก็บอกว่าเนี่ยผมอาจารย์ก็ไม่รอให้คนมาล้ออาจารย์อาจารย์ก็เอาตัวเองเนี่ยไปล้อตัวเองเลยไม่ใช่แกก็จะล้อเรื่องก็หัวแกต้องฟังผมก็ดีนะเพราะว่ามีอะไรสมัยก่อนตอนที่ว่าแหมคุณผู้ชมถ้าเกิดไปดูผมเมื่อ4
ค่ะ ค่ะ
ปีก่อนเนี่ยตอนนี้ผมมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้คือมันเริ่มเถิบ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 มาผมไปดูเทปหนึ่งผมเล่นกีตาร์อยู่โอ้โหคือผมมันขึ้นมาแล้วก็มานั่งคิดนะ
นึกว่าเป็นเทรนด์
แล้วว่าเอ๊ะมันเอ๊ะเราอะไรวะเราก็ไม่ได้ไปเสยผมเยอะมากมายขนาดนั้นแต่ทำไมมันไปขนาดนี้แต่นี่ไงถ้าเป็นสมัยก่อน
ค่ะ
คุณลองไปด่าคนที่หัวเถิกหัวล้านเนี่ยก็โกรธคุณตายเลย
ใช่ๆอืม
บางคนไปยิงกันนะไม่เห็นเหรอ แล้วถามว่าวันนี้เป็นยังไงก็ถ้าเกิดสมมติเรามานั่งคิดไปก็เป็นเรื่องที่ว่าอะไร มาโจ๊กกันบ้าง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติ
เออ
ก็กลายเป็นอะไรก็กลายเป็นเรื่องขำๆ
ใช่สนุกสนุกไม่เครียดนะก็เป็นเหมือนการปรับอีโก้ของตัวเองนะเนี่ยเออจากคนที่รู้สึกว่าเออตัวเองเก่งอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องไปถามใครแต่คนที่เขามีความมั่นใจจริงๆเนี่ยเขาจะพร้อมที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นในบางเรื่องที่ตัวเองอะอาจจะไม่ใช่ผู้รู้อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริงนะคะ
เออ อืม อืม
และต่อเนื่องกับข้อที่5ค่ะ
อ่า
ที่นอกจากที่เราเนี่ยจะเป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วนะคะส่วนหนึ่งเราไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
อืม
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ให้คนอื่นด้วย
นี่คนพวกนี้ก็บอกว่าจะมีกันคือคนสองประเภท
ค่ะ
เมื่อมีงานเข้ามานะคนคนนั้นจะถามว่าเนี่ย ทำไมต้องเป็นเราอีกแล้ว
อืม
กับอีกคนนึงเฮ้ย ทำไม ทำไมเรา ทำไมเราไม่เป็นส่วนช่วยวะมันจะเป็นอย่างนี้นะคือคนแรกเนี่ยทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกับว่าเนี่ยโอ้โหพระเจ้าทำไมกลั่นแกล้งเนี่ยมีเป็นคน 6,000 ล้านคนในองค์กรนี้มันก็มีประมาณสักพันคนในแผนกนี้มีก็ประมาณสัก30
อะฮะ
คนแล้วทำไมต้องเจาะจงให้ฉันทำมันเป็นภาระเหลือเกิน
ค่ะ
แต่นี่ไงเขาบอกว่าคนพวกนี้คือที่คิดอย่างนี้เพราะว่าลึกๆอ่ะไม่ได้ขี้เกียจนะนี่
ค่ะ
ลึกๆกลัวว่าทำงานเนี่ยไม่มั่นใจว่าทำแล้วจะสำเร็จไหม
อืม
เห็นไหมเพราะว่าอะไรเขาอาจไม่มั่นใจว่าจะสำเร็จไหมเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยญาติดีกับคนทั่วๆไปเท่าไหร่เผลอไว้เผลอสักพักก็ไปนินทาเขา
ค่ะ
สักพักก็พูดดีเขาแล้วก็ถือมีดไว้ข้างหลังบ้างอะไรเงี้ยนะมันทำไว้หลายอย่างอดีตมันก็เลยฝังว่าเนี่ยแหมพอมาเจอเหตุการณ์ว่าต้องทำสักโปรเจกต์หนึ่งต้องไปขายของกับทีมนี้กังวลทำไมต้องเป็นเราอีกแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันคนที่มั่นใจแบบยุคดิจิตอลทำไงครับ เฮ้ยโหโอกาสมาแล้ว เฮ้ยตรงนี้เหรอเฮ้ยเราถนัดเรื่องนี้เราอาสาก่อนเลยยกมือเลยบอกโอ้โหถ้าเกิดตรงนี้นะผมทำได้แล้วทำไมไม่ให้ผมทำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมองเลยว่าเนี่ย step ไหนที่ว่าเขาอ่ะมีส่วนช่วยได้
ค่ะ
เขาจะยื่นมือช่วยแล้วแปลกไหมคนประเภทนี้นะ
อืม
คล้ายกัน คนประเภทแรกที่บอกว่าเนี่ยทำไมต้องเป็นเราอีกแล้ววะเวลาไปทำอะไรพลาดเนี่ยส่วนใหญ่มันโดนด่าจริงด้วย อ่ะจริงๆนะ
<laughs> นั่นไงว่าแล้ว <laughs>
มันโดนตำหนิ โอ้เนี่ยไหมไม่น่าทำเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คือแล้วก็บอกว่าเนี่ยโอ้ทำไมมันเนี่ยแล้วก็พยายามอะไรเวลาคนถามเสร็จแล้วยัง
เออ <chuckles>
เออก็เผอิญว่าไอ้ช่างสีมันยัง
อืม
ไม่ตอบว่า
โทษคนอื่นหาข้ออ้างอืม
ไม่ตอบว่าเสร็จไม่เสร็จพยายามจะอธิบายเรื่องอื่นไป
ค่ะ หาเหตุผล
จนกระทั่งหัวหน้างานก็ถามว่าเนี่ยไม่ได้ถามเรื่องอื่นหรอกคือถามว่าเสร็จแล้วยัง
ค่ะ
ก็ยังไม่เสร็จพอยังไม่เสร็จเสร็จปุ๊บเป็นไงก็อย่างที่บอกว่าคือก็รู้สึกล้มเหลว
ค่ะ
ขณะที่อะไร คนที่ เพื่อนช่างบางคนบอกว่าเนี่ยเฮ้ยแล้วบางคนที่บอกว่าเนี่ยจิตอาสาเลยเนี่ย
ค่ะ
อยากจะทำนู่นทำนี่เนี่ย
อืม
มันทำเสร็จทุกงานใช่ไหมไม่ใช่
อืม
มันก็มีบางงานที่มันไม่เสร็จ
ค่ะ
หรือบางงานที่ไม่สำเร็จแต่คนพวกนี้จะมาทำไงนี่เขาไม่รอนะเขาจะเดินมาหาหัวหน้างานเลยพี่ผมไม่รู้เป็นอะไรผมคนที่แย่มากเลยเนี่ยชีวิตนี่คือผมพยายามทำหลายอย่างแต่บางทีมันก็ไม่สำเร็จเนี่ยผมเนี่ยมัน
ค่ะ อืม
อ่อนหัดไม่เอาไหนเนี่ยผมอยากจะไปกระโดดน้ำตาย
<chuckles> นี่ก็โทษตัวเอง
บางทีนะหัวหน้างานฟังเฮ้ยใจเย็นๆนะไม่ต้องทำนะคือค่อยๆทำมีอะไรติดขัดเดี๋ยวช่วยกลายเป็นอย่างนี้ไป
อาๆๆ ค่ะ
นั่นคืออย่างที่บอกคนมั่นใจก็อย่างที่บอกตั้งแต่ข้อแรกว่าเขาก็ไม่กลัวที่เขาจะเป็นคนผิด
อืม ค่ะ
หรือบางทีเขาติดขัดอะไรอยู่เขาก็ไม่กลัวที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
อืมก็จะเป็นมุมมองที่แตกต่างนะคะในเรื่องเดียวกันที่อาจจะได้รับมอบหมายหรือว่าพบเจอมาคนหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นวิกฤตที่ตัวเองจะต้องเข้าไปรับผิดชอบมันเป็นปัญหาที่มันยุ่งยากในชีวิตเหลือเกินแต่อีกคนหนึ่งกลับมองว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ฉันจะแสดงศักยภาพของตัวเองความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่นะคะให้ประจักษ์ต่อสายตาคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคงต้องมาอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะเป็นคนที่มั่นใจ
อืม
ในมุมมองไหนกันแน่นะคะยังมีอีกหลายๆหัวข้อที่น่าสนใจต่อกันในเบรกหน้าดีกว่าพักสักครู่เดียวค่ะ
อืม